คือเราเดินตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ซึ่งพระองค์ก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติตามพระอริยเจ้า ในประเทศไทยทุกพระองค์นะ เป็นร้อยๆเป็นพันๆองค์ หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อกัณหาสุขกาโม ท่านจะพูดเสมอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของเรา ท่านเป็นผู้ที่ประเสริฐ เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบเป็นผู้ที่เสียสละ หลวงพ่อกัณหา ท่านจะพูดให้เราได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดนะ ถึงพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จสวรรคต พระวรกายเรียกว่า สรีระธาตุ มันก็ไม่มี มันก็จะไม่มีในพื้นแผ่นดินไทยใช่ไหม แต่ก็ยังมีอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย นั่นคือคำสอนของพ่อนั่นแหละ ที่เราทุกคนจะต้องตระหนัก จะต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ น้อมจิตน้อมใจ ให้ถึงพระมหากรุณาธิคุณตั้งจิตตั้งใจ ให้เป็นหนึ่ง ให้ลูกทั้งหลาย มีจิตใจที่เข้มแข็ง จิตใจที่ตั้งมั่น จิตใจที่เสียสละ มีจิตใจที่พอเพียง เพียงพอพอเพียง ใจของเรานะ สบายใจของเราก็สบายใจของเราก็จะสงบ ใจของเราที่พอนะ ความพอนั่นแหละ พอดี พอดีพอเพียงพอใจสบายอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่บ้านก็ได้ทำงานก็ได้ พอใจพอเพียง มันสบาย ถ้าไม่พอใจไม่พอเพียง จะไม่สบายใจจะไม่สบายใจจะไม่สงบ นี่คำสอนหลักๆนะ มาก พระราชดำริ พระโอวาทมีมากนะ แต่เราก็เอาเฉพาะ ก็เหมือนกัน อย่างต้นไม้นะ อย่างต้นไม้ในป่าทั้งป่านี่พระพุทธเจ้ายังเปรียบนะ ตัดตามภิกษุทั้งหลาย ใบไม้ในป่า กับใบไม้ในกำมือของพระพุทธเจ้านี้ อันไหนมากน้อยกว่ากัน ภิกษุก็ทูลว่า ใบไม้ทั้งป่า มากกว่าใบไม้ใน กำมือของพุทธเจ้า ท่านเปรียบ เรียกว่าคำสอนที่จะประพฤติปฏิบัติ ให้เห็นแจ้งรู้จริง ในตัวของเรา มันอยู่ที่ตัวของเราอยู่ที่ปัจจุบัน สติสัมปชัญญะ เสียสละอดทนอดกั้นขันติ กรุณาเมตตามุทิตาอุเบกขา เป็นคำสอนอันประเสริฐ เป็นคำสอนที่เป็นสาระ เป็นสาระเป็นแก่นนะ เราก็สามารถปฏิบัติได้ทุกลมหายใจเหมือนกัน ทั้งพระก็ดีทั้งญาติโยมก็ดี สามารถทำกันได้ทุกเวลานาทีทุกลมหายใจ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ทำความเห็นให้ถูกต้อง ทำความเข้าใจให้ถูกต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ปฏิบัติให้ดีปฏิบัติให้ตรง ปฏิบัติไม่ผิด เช่น อย่าเห็นแก่ตัวใช่ไหม ไม่เห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ตัว ทำไมไม่เห็นแก่ตัว ทำไมอย่าเห็นแก่ตัวเพราะอะไรเพราะมันผิด มันผิดนะ มีความผิด ถ้าเห็นแก่ตัวมีความผิด ไม่มากก็น้อย นี่ท่านก็สอนตรงๆอย่าเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวก็เสียสละ เป็นผู้ที่เสียสละมีเมตตากรุณาสามัคคีมิตรภาพ ถวายในหลวง ถวายพระเจ้าอยู่หัว ถวายพุทธเจ้า ระลึกถึงพุทธเจ้า ระลึกถึงหลวงพ่อใหญ่ด้วยหลวงพ่อกันหานะ ท่านก็เสียสละ ท่านเสียสละมากจริงๆนะ มากที่สุด ไม่มีอะไรที่ไม่เสียสละเหมือนกันหลวงพ่อใหญ่ ท่านเมตตา ท่านไม่ทุกข์ท่านไม่ทุกข์ ท่านไม่มีปัญหา ใจของท่านไม่มีปัญหา ท่านสบาย ท่านใจสบายท่านใจดี เวลาท่านสอน ให้เสียสละ ให้กลับมาอยู่กับอานาปานสติ โยม กลับมาอยู่กับอานาปานสตินะ หายใจเข้ามีสติหายใจออกมีสติอานาปานสตินั่นแหละพระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก ถ้าใครไม่เจริญอานาปานสติ ไม่มีพุทธเจ้านะไม่มีพระอรหันตสาวก หายใจก็ทิ้งเปล่า ตอนเช้าตอนเย็นก่อนนอนหายใจทิ้งเปล่า อย่างนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้น อานาปานสติ หรือพุทโธ ก้อนเดียวกัน ถ้าให้เรากลับมาอยู่ที่อานาปานสติอันนี้มันชัดเจนมันอยู่ใกล้ ไม่ต้องหาที่อื่น ทำอย่างไร ให้มันสบาย หายใจเข้าสบายหายใจออกสบายหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ อย่าบังคับนะ อย่ากดเกร็งบังคับ ให้อิสระหรือว่าธรรมชาติธรรมดาปกติ ลมเข้าลมออก มีสติมีสัมปชัญญะนี่แหละ ตัวที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ เอาใกล้ๆเอาแบบใกล้ๆเอาแบบสบายท่านทั้งหลาย อานาปานสติ ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ ยาวก็รู้สั้นก็รู้ มีความสุขทุกลมหายใจ อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่เป็นมงคล เราก็ละทิ้งปล่อยวาง ตัดออก ละออกตัดออก รู้แล้วมันเกิด รู้แล้วมันดับ คิดเท่าไหร่ก็รู้ คิดเท่าไหร่มันก็ดับ อานาปานสติ ไม่มีเกิดไม่มีดับ มันเป็นธรรมชาติ มันมีอยู่โดยธรรมชาติลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถามว่า มีใครบ้าง ที่ไม่มีอานาปานสติ โดยปกติ ที่ไม่มีลมหายใจเข้าออก ไม่มีใครปฏิเสธว่า ไม่มีใช่ไหม มันมีอยู่แล้ว สิ่งที่พระเจ้าสอน ให้ประพฤติให้ปฏิบัติ ให้เราใช้ อานาปานสติลมหายใจรู้ เข้าออกรู้ อย่างนี้แหละ เรียกว่า เราเมตตาตนเองเราสงสารตนเอง เรารักตนเอง เราเมตตาตนเองเรารักตนเองเราก็ต้องหายใจ เข้าออกสบาย เสียสละ เสียสละความสุขความทุกข์ เสียสละอดีตอนาคต ไม่วิตกกังวล ให้เป็นตัวของตัวเอง ให้เป็นหนึ่ง ให้ศีลเป็นหนึ่งสมาธิเป็นหนึ่งปัญญาเป็นหนึ่งนะ กายก็ดี ตาหูจมูกลิ้นก็ดี อยู่ที่ ตัวของเรามีผู้รู้ มีผู้รู้มีผู้ตื่นมีผู้เบิกบานทำไปเรื่อยๆ และลึกถึงพ่อหลวง และลึกถึงพุทธเจ้าและลึกถึงครูบาอาจารย์ และลึกถึงพ่อถึงแม่ และลึกถึงตัวของเราขอบคุณนะ ตั้งจิตขอบคุณ ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างในสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในปรากฏการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อใจใช่ไหม ก็เพื่อใจของเรามีความสุขมีความดับทุกข์มีความสงบ เราขอบคุณ ทางวัดคณะสงฆ์ก็ขอบคุณ ก็จะขอบคุณ ทุกท่านทุกคนญาติโยมทุกคนที่เสียสละนะ ที่เป็นผู้ที่เสียสละเป็นผู้กล้า เป็นผู้กล้าหาญชาญใจ แม้ว่า โรคภัยอะไรต่างๆสถานการณ์อะไรต่างๆเรากล้าหาญชาญชัยใช่ไหม เราออกสนามรบเป็นนักรบนะไม่ต้องกลัวเป็นนักรบ ออกสนามรบอย่างนี้แหละ มันไม่ประมาท ก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นี่ถูกต้องนะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่จะ เรียกว่า ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ฝึกฝน ผู้อบรมผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีสติมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ได้ตั้งอยู่ในความประมาท ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกเสียสละทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ท่านเสียสละ ท่านเป็นผู้ที่เสียสละ ยิ่งกว่า คนทั้งโลก เหมือนพุทธเจ้าเหมือนพระอรหันตสาวก เพราะฉะนั้นในวันนี้ ให้ทุกท่านทุกคนมีความสุข มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ